อาทวนกันสักนิดหนึ่ง ส่วนสภาพของห้วยหนองคลองบึงในยุคนั้นจะมีน้ำเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ คำว่าห้วยแล้งไม่มี ห้วยหอนกฮูกไม่มีนี่นะ เป็นห้วยหอหีบ ที่มีน้ำเต็มเปี่ยม ถ้าบ่มีบ่มีน้ำก็เรียกว่าห้วย ห้วยแล้ง นี่นะ ห้วยหนองคลองบึงในยุคนั้นจะมีน้ำเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ แล้วเขาบอกไม่มีวันพร่อง ไม่ว่าจะระเหยก็ไปแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่พร่อง หรือล้นท่วม เออ ให้ผู้คนต้องเดือดร้อนอย่างในยุคของเรา
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเออ น้ำท่วมนี่นะ ไม่มีน้ำบาดาลท่วม เออ ส่วนบริเวณริมฝั่งน้ำก็จะเต็มไปด้วยหาดทรายสีขาว ก็สวยกันนี้นะจ๊ะแต่นี่มารีบทำ ที่แลดูระยิบระยับสวยงามสะอาดตา อืม หลังจากนั้นน้ำจากแหล่งต่างๆก็จะมีความใสเย็นสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มีรสหวาน สามารถดื่มกินได้ทันที นี่ไม่ต้องผ่านเครื่องกรอง หรือเครื่องต้มเพื่อฆ่าเชื้อให้ยุ่งยากเหมือนในยุคปัจจุบัน นี่นะ โอ้ถ้ากายวาจาใจเรา บริบูรณ์นี่นะจ๊ะ โอ้อาชีพต่างๆหมดไปเยอะเลย สมมติเราหล่อสวยเหมือนไล่เลี่ยกันเงี้ยอาชีพอะไรจะหมดไปเราลองนึกดูสิ เสริมสวย สปา เครื่องสำอางอีก อ่า อ่า เออ อาจารย์เนี่ยเนี่ยเราลองลองนึกดูเนาะเพราะไม่รู้จะไปอวดใคร นี่จะ ไม่รู้จะไปอวดใคร ถ้ารวยๆไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ย อาการที่จะมีอารมณ์มาใส่แหวนอะไรต่างๆคือมันจะไปเบ่งทับคนอื่นมันยาก หรือไปข่มเหงจิตใจคนอื่นยาก นี่นะแต่บางทีคนอื่นก็ข่มเหงเรา เพราะเราใส่ไปก็ไม่ชมเนี่ยกลุ่มเหมือนกันเนาะ ถ้ามีก็มีไล่เลี่ยกันไปอีก
เออ
นี่เออ นี่เนาะ ถ้ารวย ไล่เลี่ยกันเนี่ยอาชีพอะไรจะหมดไปเราก็ลองนึกเล่นสนุกสนุกถ้าแข็งแรงไล่เลี่ยกัน
ครับ
อาชีพอะไรจะหมดไป
เออ
นี่เนาะ
ครับ
เออนี่จะ อาชีพอะไรจะหมดไป เราลองนึกถึงภาพสวรรค์เนี่ย
ครับ
ไม่มีการทำมาค้าขาย
เออ
แปลว่าไม่มีอาชีพอะไร
อ่า
เออ
อะไร
เสวยสุขอย่างเดียว
เออ
ไล่เลี่ยกัน
ครับ
อ่าเราลองนึกถึงภาพสวรรค์เนี่ย
ครับ
เราจะได้นึกถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรได้
โอ้
อย่างนี้ไง
ครับ
ว่าอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีอาชีพมีเพราะมีความพร่องเพราะกายมนุษย์ที่พร่อง
ครับ
เราสังเกตตั้งแต่ถ้าเราไปยืนส่องกระจกเนี่ย ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยนะ ตั้งแต่เส้นผมเลื่อยลงมา นี่นะ เออ หน้าสองซี่ที่ไม่ symmetry กัน นี่เนาะ เออคิ้วที่หนาไปมากอย่างเงี้ย เอออย่างงี้นะ เราจะเป็นตั้งและเล็มให้มันด้วย เช้าผ่าแว่นแต่นี่โกนเลย
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะโกน
เออ
เออ ผู้ไปถ่ายทำก็ถามว่าทำไมต้องโกนก็บอก ให้มันสวยเออดูสวย
อ่า ครับ
นี่เนาะ เนี่ยเราเนี่ยเราเอาตัวของเราเป็นเกณฑ์เนี่ย
ครับผม
แล้วก็ เราลองลองนึกสนุกสนุกนะไปซีเรียสอะไรเดี๋ยวจะกลุ้มมาก
ครับ
<laughs> ว่าในตัวเราเนี่ยทำให้เกิดอาชีพอะไรในโลกบ้าง
เออ
เออ ในตัวเราเนี่ย เราเป็นผู้ผลิตอาชีพ
เออ
ให้กับผู้อื่น
ครับ
เออ
ใช่
อ่าเราลองนึกดูสิจ๊ะอันนึกสนุกนะ
ครับ
เพราะเราไม่เคยนึก
อ่า
นี่จ้ะ
ครับ
เพราะเราไม่เคยนึก เราจึง มองเห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าลองนึกดูสิ
ครับ
ตั้งแต่เส้นเส้นผม
ครับ
ผมขนเล็บฟันหนังอย่างนี้นะหรือ คิ้วตาจมูกปากหู ตัวเสื้อผ้าอาภรณ์ลองลองลองนึกเล่นๆดู
ครับ
ทั้งเนื้อตัวเราเป็นผู้ผลิตอาชีพให้เกิดขึ้น
เออ
นี่
ครับ
พอมีอาชีพก็มีคู่ อ่าคู่เอ่อคู่ค้าคู่แข่ง และ
แอ
คู่แข่งอีก อ่ามีการผูกเวรมีโน่นมีนี่มีความโลภเกิดเห็นไหม
ครับ
ความโลภเราเราก็ไม่ได้มีมากเรามีอยากมีเอาของเขา เอาเข้ามาให้หมดกันนั่นน่ะ หรือเอาเท่าที่เขามีเนี่ย เขามีเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้นน่ะ
เออ
เขามีล้านเราก็อยากเอาเข้ามาล้านเนี่ย <laughs> เราไม่อยากได้เขาหมดนะแต่เราอยากได้เท่าเท่าที่เขามีอยู่เออมีแค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นน่ะ เขามีที่กี่ผืนเราก็อยากได้เขาเท่าที่ดีมีเนี่ยเอองั้นนะ <laughs> เดี๋ยวไม่จบเดี๋ยว <laughs> อ่านักเรียนพอนึกออกไปจ้า
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยนะเราเรียนอนุบาลนะ
ครับ
ก็ต้องเรียนกันอย่างนี้เนาะ
ครับ
อนุบาลเนี่ยจะไปเอาอะไรกันเยอะแยะ
ครับ
อย่างนี้เนาะอะไรจะได้นึกเทียบได้ ดังนั้น ประเพณีการแห่
น้ำแมว
แห่นางแมวขอฝนหรือพิธีเส้นสวงเจ้าพ่อเจ้าแม่เพื่อขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ไม่
อย่างเช่นในยุคปัจจุบันก็จะ
ไม่
ไม่มีหมดความจำเป็นไปเลย
ครับ
อืม เพราะในยุคนั้นทุกพื้นที่จะมีแต่ความชุ่มชื่นและมีความ อุดมสมบูรณ์พอๆกัน ต้นไม้ใบหญ้าต่างเขียวขจีและ แลดูงดงามไปทั่วทุกพื้นที่ สบายตาผ่าสบายใจ
ครับ
ดอกไม้นานาพันธุ์ต่างก็จะผลิดอกออกช่อส่งกลิ่นหอมโรยและลื่นชื่นใจ
No.
ไปตลอดทั้งปีเลยนี่เนาะ
โอ้
อย่างนี้ไง
ครับ
ทีนี้เราก็มาถึง ส่วนเรื่องการคมนาคมทางน้ำในยุคนั้น
อืม
เรายังไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
อย่างค่ะ
อยากฟังไหม
อยากฟังค่ะ
ถือเป็นเรื่องน่าที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
อ่า
เออ
ครับ
แล้วมันจะอัศจรรย์ยังไงการคมนาคมทางน้ำในยุคนั้นเออ
ใช่ ยังไง
เพราะแม่น้ำสายหนึ่ง
นี่
ในแต่ละสายเนี่ย
ครับ
โอ้มหัศจรรย์เนี่ยจะถูกแบ่งด้วยกระแสน้ำออกเป็นสองช่อง
อ่า
ตาช่องทางตามธรรมชาติ
โอ้
คล้ายๆถนน
เออ
อ่านึกออกไหม
โอ
เอ้ อถนนนี่นะ
เออ
เออ
ครับ
เลนนี้ไปเลนนี้มา
อ่า
อ่านึกออกไหม
ครับ
เออ
โอ้
เอง
เอง อ่ะ
นี่ไงตามธรรมชาติ
เออ
เออกล่าวคือ แม่น้ำแต่ละสายจะมีช่องทางของกระแสน้ำขึ้นกับช่องทางของกระแสน้ำลงอยู่ในสายเดียวกัน
ว้า
โอ้
ว
นี่นี่นี่ไง
โอ้
อ่านี่ไปนี่มา
เออ
ไม่ต้องมีเกาะกลาง ลำน้ำหรืออะไร
โอ้
เอออันนี้ก็วืดไป
เออ
นี่ก็วืดมา
โอ้
เออ แล้วอยากจะกลับลำวืดมาแล้วก็แค่นี้
อ่า
เออ
เออ
เออนี่ ผมไม่ธรรมดาหรอกนี่นะ นอกจากไม่ท่วมยังวืดไปวืดมาได้ เออเนี่ยน่าศึกษามากเลยน่าศึกษา
ครับ
เห็นไหมว่า ถ้าเรามีศีลมีธรรมกระแสทานแห่งบุญเนี่ยจะดลบันดาลให้
ครับ
สิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นคล้ายๆสวรรค์นั่นแหละ
โอ้
ลำไม้คล้ายเลย
โอ้โห
เอออายุก็ แทบไม่แตกต่างกันมากมายเลย
ครับ
นี่เนาะ นี่อะไรอะไรก็ก็อย่างเงี้ย
ครับ
อืม จะไม่เคยเห็นในยุคนี้
อ่า
ยกเว้น เราจะเชื่อมสองยุคเข้าด้วยกัน
เออ
แต่ถ้าเรามี มีความเห็นพ้องต้องกันว่าอยากให้ยุคนั้นเกิดในยุคนี้
ครับ
ให้เราทันตาเห็น
ครับ
แต่เราลองมาทดสอบมีศีลธรรมกันอยู่สัก ปีสองปีดูสิเออทุกๆวันนี่นะ
อ่า ครับ
ถ้าไม่พอก็สามปี
ครับ
เออเราก็ไล่เรื่อยไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อย่างงี้ไง มีทุกวันทุกวัน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นผลทำให้การเดินทางสัญจรทางน้ำในยุคนั้น ไม่มีความลำบากแต่อย่างใดเลย
เออ
ดังนั้นการถ่อ
เออ
อ่าหมดอาชีพอีกแล้วอ่านี่นะการพายเรือ
หมดไป
อ่าเอาอีกแล้วไหมจ๊ะให้เหนื่อยแรงจึงไม่มีความจำเป็นเออ
เออ
นี่อาชีพทำถ่ออาชีพทำ
พาย
พายไม่มีเพราะเรือจะแล่นไปเองตามช่องทางของกระแสน้ำที่เราเลือกโอ
เออ้ โอ้โห
ว้าวนี่ดูนะ
โอ้โห
นี่ใครอ๋อดู นี่ นี่ใครอยากให้เรือตนแล่นไปทิศทางไหน
นี่
ก็เลือกได้ตามใจชอบโอ้ นี่นี่จ้า อันนี้มันไม่ธรรมดาหรอกไม่ธรรมดานี่นะนี่ ความอัศจรรย์ลำดับที่หก
ครับ
อ่าอ่าลำดับหนึ่งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืม
อ่าหนึ่งเศรษฐกิจสังคมสองสุขภาพสามครอบครัวสี่อาชญากรรม ห้าสิ่งแวดล้อม
เดี๋ยวใหม่นักเรียนต้องว่าพร้อมๆกันดิเออ
หนึ่งเศรษฐกิจและสังคม สองสุขภาพสามครอบครัวสี่อาชญากรรมห้าสิ่งแวดล้อม
จ้ะทั้งหมดล้วนอัศจรรย์ทั้งสิ้น
โอ้
นี่เนาะดังที่กล่าวมาวันนี้เป็นความอัศจรรย์ลำดับที่หก ซึ่งถือเป็นความอัศจรรย์ลำดับสุดท้ายได้แก่เรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหาร
อ่า
เพราะถ้าเอามามากกว่านี้เดี๋ยวโอ้โหมันมันสิยาวมาก
ครับ
นี่นะ โลกในยุคนั้น ต้นไม้จะออกดอกออกผลและสุกงอมตลอดทุกฤดูกาล ข้าวกล้าเพียงเมล็ดเดียว หากตกลงบนพื้นดินก็จะสามารถเจริญงอกงามขึ้นเป็นต้นเป็นหน่อเป็นกอใหญ่ๆที่ขยายตัว และออกดอกออกผลเป็นจำนวนมาก
โอ้
ไม่มีศัตรู โรค แมลงของพืช
โอ้
โอ้ นี่มีไว้ให้เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น
อ่า
นี่เนาะ
ครับ
โอ้ เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
นี่เนาะ พูดง่ายๆว่า ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยหรือสารเคมีเพื่อเร่งดอกเร่งผลกันเลยทีเดียว
โอ้
อาชีพอะไรหมดอีก
หมดแรงขายปุ๋ย
อ่า อ่า นี่จ้ะ
เออ เออ
นี่ แต่ในภาวะของการขาดแคลนอาหารอย่างเช่นในยุคปัจจุบันจะไม่ปรากฏให้เห็นในยุคนั้น
เออ
ถ้าก็ถ้าจะมีก็จะมีแต่ภาวะ เหลือกินเหลือใช้เออ
เออ
เหลือไว้สร้างบารมีเท่านั้น
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
อืมแล้วข้าวนี่นะเมล็ดรวง ยอยอย ข้าวนี่ใหญ่ ครูไม่ใหญ่ยังมีอยู่เมล็ดหนึ่งเลย
อ่า เมล็ด
มันเท่าศอก
ว้าว เมล็ด โอ้ <laughs> เมล็ดข้าว
ทำไม ทำไมบอกเท่าศอก
อ่ะ
ก็เอามาวัดแล้วมันเท่าศอกอ่ะ
เออ
นี่นะ เรื่องนี้มีอยู่ว่า
อย่าบาย
อืม <laughs> นี่เนาะ
ครับ
เอ๊ะที่จริงครูผู้ใหญ่จะเป็นคนคิดอะไรสนุกสนุกอ่ะ
อ่าครับผม
คือพออ่านในพระไตรปิฎกโอ้โหข้าวเมล็ดเดียวเลี้ยงได้ทั้งครอบครัว
ครับ
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะเออ
อ่า ครับ
นี่เนาะเอ๊ะมันเป็นยังไงเอ๊ะใช่ไหมลูกข้าวยุคต้นกับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เอ๊ะเอ๊ะมันเป็นยังไงอยากรู้จักกัน
ครับ
มันก็นึกนึก ก็จะนึกสนุกสนุกอ่ะ
ครับ
นึกสบายสบาย นึกแล้วก็ลืมแล้วก็นึกเรื่องอื่น
อืมครับ
อยู่ๆอ่ะนึกอีกละ
อ่า
อย่างนี้นะ จนกระทั่ง ลืมไป
ครับ
นึกแล้วก็ไม่ได้เล่าให้ใครเขาฟังนะ
ครับ
เดี๋ยวก็หาว่า ตอนแรกก็คุยกันดีๆนะ พอเล่าเรื่องนี้เดินหนีไปเลยอย่างเงี้ย ใครจะไปกล้าเล่า
ครับ
นี่เนาะ เออคือบางเรื่องนี่มันเล่ายากๆถ้าไม่เล่านี่นะเขาก็ยังคุยกับเราดีๆ
ครับ
เพราะเราก็มองหน้านี้แล้วก็เดินหนี ครูไม่ใหญ่จะเจอไอ้ประเด็นนี้อยู่เรื่อยๆเลย
ครับ
แหม อย่างนี้นะ
ครับ
และแล้ววันนั้นก็เกิดขึ้น
อืม
ง่ายก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ครับ
ก็ บอกให้ผู้มีบุญ
อืม
ซึ่งไม่ได้รู้จักกันนะ
ครับ
ให้เดินทางไป
อืม
ไปตรงเนี้ย
อ่า
ตรงนี้ตรงเนี้ยนะ
ครับ
บอกไปเถอะ แล้วก็ ข้า
ครับ
ข้าอะไรยังไม่รู้ไปไหน
ครับ
อีกคนก็ครับ
อ่า
ทั้งข้ากับครับเนี่ยไม่รู้จักกัน
เออ
คือชีกับฮีเนี่ยไม่เคยรู้จักกันหรอก แล้วชีกับฮีก็ทะเลาะกันไปตลอดทางเลย เพราะชีกับฮีแน่เลยกันทั้งคู่เลย
ครับผม
แล้วก็ไม่รู้จักกัน แล้วก็ไม่รู้ให้ไปทำไม แต่บอกว่าให้ไปตรงนั้นตรงนี้ อาชีกับฮีก็ไปด้วยกันนี่นะ
ครับผม
ทะเลาะไปเรื่อยๆ
ครับ
มันก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วนะ
ครับ
ตาจะถึงเลขสามแล้ว
ต่อครับต่อครับต่อครับ
เอาเอางั้นตัดตอนตอนถึงเลย
อ่าครับไปถึง
เอาไปถึงนะ
ครับ
ก็เจอพระมหาเถระรูปหนึ่ง
อืม
ท่านนั่งอยู่ ที่ตรงนี้จะเรียกอะไรนะจ๊ะ ใต้ร่มไม้ที่ เงาอ่า ใบมันไม่ดกอะไรอะ
อ่า
แดดมันรั่วลงมาได้นะ
เออ
ถึงพื้นน่ะ
ครับ
แต่ข้างหลังท่านจะเป็น จะเป็นอะไร เป็น เขาไม่ใช่หน้าผาใกล้ๆเป็นก้อนหินใหญ่
อ่า
ๆอ่า
จะงอน
อาจจะก้อนผาใช่ไหมจะ
ครับ
เรียกไม่ไม่ถูกเหมือนกันนะ
อืม
ท่านจะนั่งบนหินไม่มีอาสนะปู
เออ
นั่งเอียงเอียง
ครับ
แต่ดูท่านสงบ ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร
อืม
สงบเป็นสุข ดูท่านมีความสุขอะ
ครับ
ปกตินั่งบนก้อนหินอย่างนั้น
เออ ไง
ขนาดเรานั่งนี้เรายังมีอาสนะเลยเนี่ย
ใช่
แต่ว่าพระเดชคุณหลวงปู่พระมหาเถระรูปนั้น ท่านนั่ง สงบ แต่ดูท่านมีความสุข แล้วก็ อ่า หนุ่มน้อย ที่ตอนนี้เหลือน้อยมาก <laughs> นี่นะแม้พยายามจะทำเป็นหนุ่มรอบสองก็ตาม ก็ ดูอัธยาศัยนะ
ครับ
ชอบอุปถาก
นี่
พระ
ครับ
เห็นหลวงปู่หลวงตาก็จะเข้าไปนะ
ครับ
ก็เข้าไปเลยไปกราบ
เออ
พอเงยหน้าขึ้นมา หลวงปู่
ครับ
องค์นั้นนะท่านก็นั่งนิ่งๆท่านก็ พูดพูดอย่างนี้นะ หาหูจักกันเนาะ
อ่า
หาหูจักกันเนาะ
เออ โอ้
ฮีก็งงเอ้ยอ้าวหูหูหู เออเออรู้จักกันรู้จักกันนะ
ครับผม
คือหลวงปู่ท่านรู้จักอ่ะ
อ่า
แต่ฮีนี่ไม่รู้จัก แต่ว่าหลวงปู่รู้จักก็
ครับ
เลยเข้าไป
ครับ
ไปบีบนวดท่าน
อ่า
แล้วก็จะเอาอาหารถวายท่าน ท่านบอกเฮา ไม่ได้ฉันมาร้อยกว่าปี
โอ้โห
อ่า
ครับ
เอาว่าเดี๋ยวมันจะบ่จบเนาะ
อ่า
เอา
ต่อครับต่อ ต่อ ต่อครับ
เอาอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็นี่นะ
ครับ
รู้จัก เอาเฮาบริฉันมาร้อยกว่าปี เฮาหรือค่อยไม่รู้จำไม่ได้ละค่อยมั้ง หรือไงหรือเฮาเฮามั่งวะ
ครับ
เอารู้จักกันนะใช่อะ อย่างนั้นก็เอาเอาเอา เอาน้ำถวายท่านน้ำเปล่า
ครับ
ก็เอาน้ำ ทำอย่างปราณีตเลย เพราะฮีเป็นคนปราณีต
อ่า
หลวงปู่ท่านก็จะร้องศรัทธา
ครับ
ดื่มไปหน่อย แล้วก็คุย เรื่องที่คุยนี่เป็นอรรถเป็นธรรมทั้งสิ้นเลย เป็นอรรถเป็นธรรม คำของท่านจะกระชับนะ แต่ว่ามันอม ความหมายไว้เยอะมากคือเราพอฟังปั๊บทะลุอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คำของท่านจะอย่างเงี้ย ทะลุเลย เช่น แดดมันรั่วมากเข้าใช่ไหม
ครับ
ฮีก็ร้อน
อ่า
ใช่ไหมแต่ฮีกลัวเสียเหลี่ยม
ครับ
ฮีก็ บอกว่าหลวงปู่ครับเดี๋ยวหลวงปู่เข้าไปที่ร่มๆเพราะกลัวหลวงปู่ร้อน
อ่า
นี่นะ ฮีฉลาดเหลือเกิน
ครับ
เจ้าเล่ห์เหลือเกิน โอ้ยโหสีเนาะ
ครับ
แต่ฟังอยู่โหสีเนาะ ก็ หลวงปู่ท่านก็นั่งยังนั่งเฉยๆนั่งเอียงๆนั่ง ท่านบอกว่า ข้างนอกร้อน ข้างในเย็น ผสมกันอากาศพอดีเออนี่เนาะโอ้ อากาศพอดี
ครับ
แล้วก็คุยเป็นอับคุยหนักเข้าแล้วก็เป็นอัดเป็นธรรม อยากจะไปอยู่กับหลวงปู่ท่าน
อ่า
ถามหลวงปู่อยู่ที่ไหน บอกข้ามาจากฝั่งลาว
โอ้
ไอ้หลวงปู่มาไงเนี่ย ค่อยๆย่างมา
อ่า ค่อยๆ
นิ่งแล้วท่านก็ย้ำอีกเอาหูจักกันนะ
อ่า
เอาสรุปตอนสุดท้ายท่านก็ เอาสิ่งที่ท่านเอาผ้าห่อไว้นะ
ครับ
บอกให้เอามาให้ นี่นะอ่า เอาไปทำให้สำเร็จประโยชน์ดังที่ได้ตั้งใจไว้ด้วยดีเทิน
สาธุ โอ้
เออ แล้วก็มาโอ้ ขนาดนี้เนี่ย
โอ
เออนี่เนาะ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวอยากดูกันไม่เอาอ่ะ
อยากดูอยากดู
<laughs> นี่มันอย่างนี้เนี่ยแม่ ถักด้วยเงินนะมีเงินหุ้มหุ้มไว้
อ๋อ
เออเฮารู้จักเอาไปทำให้สำเร็จประโยชน์ดังที่ได้ตั้งใจไว้ด้วยดีเทิน
สา
นี่ เมื่อเรื่องราวได้ดำเนินมาถึงจุดนี้แล้ว
ครับ
นี่นะ เราจะเห็นว่า ความอัศจรรย์ทั้งหกประการที่บังเกิดขึ้นนี่นี่เรามาเรื่องพระศรีอริยเมตไตร <laughs> เดี๋ยวนักเรียนไม่รู้ นี่ ความอัศจรรย์ที่หก หกประการที่บังเกิดเกิดขึ้น เป็นอย่างน้อยในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้นเพราะยังมีความอัศจรรย์อีกเยอะ
โอ้
ล้วนเป็นความอัศจรรย์ที่ยากต่อการจินตนาการของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน
อืม
แต่ด้วยบุญของในยุคนั้นมีกำลังมาก เพราะแต่ละคนล้วนเคยผ่านการสั่งสมบุญ สร้างบารมีและเคยอธิษฐานจิตขอติดตามพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย มาเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระองค์มาก่อน
โอ้
สิ่งอัศจรรย์ทั้งหกรวมถึงบุคคลอัศจรรย์ที่โลกและจักรวาลรอคอยจึงได้บังเกิดขึ้น
ครับ
โอ้ และมีหลวงปู่อีกหลายหลายองค์นะ ท่าน อายุยืนมาก
ครับ
อยู่รอคอยไปถึง ยุคหน้าเลย
โอ้
ด้วยกายหยาบนี่แหละ
โอ้
โอ้ มีอยู่
โอ้
นี่นะ อืมแต่ว่าท่านไม่ชอบ อยากยุ่งกับใครไม่อยากให้ใครมายุ่ง
ครับเออ
ชอบปลีกคำว่าปลีกวิเวกก็คล้ายๆเนี่ยคือไม่อยากไปยุ่งกับใคร
ครับ
และก็ไม่อยากให้ใครไปยุ่ง
เออ
ท่านจะทำความละเอียดของท่านอย่างเงี้ย
ครับ
สงบนิ่งพูดน้อยๆ ไม่ค่อยพูดอะไรพูดนิดๆซึ่งถ้าหากว่า นี่เนาะ
ครับ
ถ้าหากว่า
อ่า
วันใดนี่นะ
ครับ
เรามีบุญพอ
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
แล้วเราลองไปอาราธนาท่านเออ
เออ ครับ
นี่นะ
ครับ
คงดีเหมือน
ดีครับ
เออ มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา
ครับ
ครูไม่ใหญ่ว่าแค่เห็นนั้นนะเราจะเกิดกำลังใจในการสร้างบารมีมาก
ครับ
เพราะท่านมีเสน่หาบารมีมาก
อืม
จากการอยู่เฉยๆเนี่ย
ครับ
จะทำให้กิเลสในใจเราเนี่ยขั้นครามท่าน
อืม
คล้ายๆมีความเคารพรักเทิดทูนบูชาเลื่อมใส แล้วก็อยากทำแต่ความดีอย่างเดียว
ครับ
ดูเหมือนความไม่ดีที่อยู่ในใจมันจะถูก ขจัดออกไปเลย
ครับ
แค่เห็น ท่านเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นคำว่าทัศนานุตตริยะเนี่ย
ครับ
การเห็นอันประเสริฐและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ จนกระทั่งกิเลสในใจของเราขั้นคลาม อยากจะทำแต่ความดีเนี่ย เราจะรู้จักเมื่อได้เห็นท่าน
โอ้
เออ
ครับ
อยากเห็นไหม
อยากเห็นครับ
ต้องสั่งสมบุญให้เยอะๆทำความบริสุทธิ์กายวาจาใจของเรามากๆเนี่ยต้องมีศีลมีธรรม
ครับ
เพราะว่า ผู้มีศีลมีธรรมจะมีกลิ่นศีลกลิ่นธรรมเนี่ย
ครับ
มันฟุ้งไป แตกต่างจากกลิ่นหอมของน้ำหอมหรือดอกไม้อะไรของหอมต่างๆอย่างนี้จ้ะ ถ้ามีศีลมีธรรมแล้วก็ จะได้เจอท่านเหล่านี้
ครับ
พระมหาเถระ เหล่านี้ได้เลย เนี่ยเพราะฉะนั้นในครูไม่ใหญ่ว่า เรา เอาศีลธรรมกลับมาใหม่ว่ะ
ครับ
ตั้งกมา นี่นะ ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ ทำให้เป็นปกติเหมือนเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเลย นี่นะมีศีลมีธรรมอยู่ในใจ แค่ช่วงสองเวลา
ครับ
หลับตาลืมตา
ครับ
หรือหายใจเข้าก็ออกแค่นั้นเอง
ครับ
นี่นะ แล้วเพิ่มอีกอันก็คือตอนกลั้นหายใจด้วย
ครับ
เออ <laughs> นี่นะเออเออเอออย่างเงี้ยให้มีศีลมีธรรม เข้ากลั้นออกเออดีไหม
ดี
นี่นะ แล้วเมื่อการเวลาได้ล่วงเลยมาถึงช่วงที่พระศรีอริยเมตไตรจะลงมาบังเกิดบนโลกมนุษย์ พระองค์จะลงมาบังเกิดอยู่ในยุคสมัยของ ใคร และจะมีเรื่องอะไรให้น่าติดตามอีกบ้าง
ครับ
เราคงจะต้องฟังเวอร์ชันสองเลยจ้ะ
ครับ
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ